เจ็บมากเลย
บริเวณไหนน้องบริเวณไหนครับอ๋อข้อศอกพอดีอ่ะ อ๋อบริเวณนี้ครับ
เส้นประสาทมันเลี้ยงตรงนี้ไง
ยังเจ็บอยู่ไหม
เจ็บอยู่ครับ แบบเหมือนมัน
โทษที
แต่เบาลงแล้วล่ะ ไม่อะ ไม่มีอะไร มันโดนเส้นประสาทเนี่ยปั๊บ
อ๋อใช่ไหมหมอ
นะโดนเส้นประสาทกระดูกไม่เป็นไร ไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่มีสะดุดไม่มีอะไร ราบเรียบดี
ลองโรงแรมแล้ว
ดีขึ้นไหมน้อง ดีขึ้นแล้วมันปั๊บขึ้นมาไง ปกติเสียดาย
เองคิดว่าหักบ่
ไม่ครับมันเจ็บแบบอันนี้เลยครับ ที่แบบ
เก็บอาการไม่อยู่เลยใช่ไหม
เป็นไงครับศักดิ์ศรี
เพิ่งจะเร่งครับก็โดนก่อน
ถ้าเกม ยกที่สามนี้ไม่โดนแข้งซ้ายตรงนี้เรามองว่าเกมเป็นไงครับ
ก็ ตีได้ครับจับ พอดีโดนแล้วแบบจี๊ดเลยครับ
แข้งซ้ายของบุญหลงหนักไหมครับ
หนักแล้ว
แต่คิดว่าถ้าเกมระยะยาวเนี่ยเรามีโอกาส
มีโอกาสครับ
เพราะว่ากว่าเกมแล้วเป็นต่อเลย
ครับ
ตอนนี้ฝากอะไรกับแฟนมวยบ้างครับ
ก็ขอโทษด้วยครับวันนี้ เจอหนัก
เป็นไงบ้างครับบุญหลง ครับแข้งซ้ายหนักเหลือเกินครับ ทีเดียวเลิกเลยใช่ไหมครับแข้งซ้าย
เข้าจังหวะพอดีมั้ง
เข้าจังหวะพอดีครับ
แล้วคิดว่าเกมมันจะจบงี้ไหม
ไม่คิดครับ
ไม่คิดนะ
ครับ
จังหวะที่เตะแล้วตอนเขาทรุดลงไปเนี่ยเราคิดว่าไง
ก็มัน ก็ ตกใจเหมือนกันนะ
ตกใจไม่คิดว่าจะทรงอานุภาพขนาดนี้
มองว่าเกมระยะยาวจะเป็นยังไงครับถ้าไม่ได้แข้ง
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยครับถ้าแลกกันไปแลกกันมาเหนื่อยแน่นอนครับก็แลกแค่
เพราะน้องเขาฟอร์มสดด้วย
ครับ ผมหยุดไปนานด้วยครับ
อืมโอ้เพิ่งกลับมาครั้งแรกซ้อมนานไหมน้อง
ซ้อม1 เดือนครับ
ยังอืดไหมคิดว่าไงมันไฟนี้ต่อยแล้วเป็นไง
อืดอยู่ครับ
มันอืดหรือมันยังอืดอยู่อะ
ก็อืดครับเพราะว่าไม่ได้ต่อย
หรือยังไม่เข้าที่อะนะ
ครับอืดครับ
แล้วไฟหน้าจะเป็นไง
ไปหน้าก็ต้องซ้อมให้มัน ไวๆวันนี้ครับต้องเตะให้ไวกว่านี้
แล้วน้ำหนัก123นี่เป็นไงครับ
สบายครับได้ครับ
ไม่บีบไม่อะไร
ไม่บีบครับ122ก็เหนื่อยนิด
เอาละสุดท้ายนี้ฝากอะไรกับแฟนมวยนะครับบุญหลง
ๆก็ขอบคุณแฟนมวยครับที่ติดตามครับวันนี้แจ้งเกิดได้แล้วครับ
ครับ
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 ครับ